น้องนัท
สบายดีพี่น้อง
น้อง ทองน้องพรลูก
สบายดีลุงป่า สบายดีลุงป่า
ไปก่อน
เบาโตด <laughs> มาแต่ทางใดอะนะฮะคือมาใส่หมวกใส่แว่นแล้วเจ้ามา
เอาก็มาแต่เว้นแต่เว้นแต่โดนแหละ
เมื่อเฮือนมาบ่อ๋อเพิ่นเมื่อเฮือนมาแล้วจ้ะพี่น้องนะเพิ่นกินข้าวนำกันตะกี้นี่ น้องนัทก้อยแจ่วบ่
น้ำปลา มีข้าวคั่วอะไรกะ
น้ำปลาเนาะลูกเนาะ
ผงนัวพริกป่นน้ำตาล
พริกป่น พอแล้วพอแล้ว
พอบอกน้ำปลา
คนเบิ่งก่อน หอมเด้เนาะ
แจ่วหวาน
ส้มบักม่วงบ่
แม่สิกินส้มบักม่วงเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันบ่แม่น้อย
บักม่วงเอามาได้ไหม บ่ใส่น้ำได้ใส่แต่
ไม่มะม่วงของ
ป้าบักม่วงพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วบ่ในโลก
ล้างเรียบร้อยแล้ว
ล้างเรียบร้อยแล้ว
ใส่น้ำตาลก่อน
เด็กๆก็ถ่ายกินอยู่แล้วจะอันกับพี่น้องเขาอยากกินส้ม กินข้าวแล้ววังใดนี่พี่น้องจ้า หาก็กินข้าวแล้วตะกี้นี่ให้ คืออยากกินส้มอีกแล้ว
ได้แล้วปะ
แล้วแหละหาโตกมาใส่ลูก ไป
นี่พี่น้องเกี่ยวที่น้องนัดกอย แล้วก็มะม่วงในเสียเดียว
อืม
ซ้ำ
สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
รอบสอง รอบสองรอบสองเด็กๆกับพี่น้องจ้าอืม
มันนี่มาหนังกินมาสะอดเนาะ
อืมมะม่วงเพิ่ม
เอ้ยต้องหัดให้อิ่มแต่บริยากอะไรได้พี่น้องเลย ไม่น้อยพี่น้อง
เห็นก็บอกที่แล้วมันจะเห็น เอากินกินลูก
กิน
กินได้ไหมทอง เออเอานั่นนี่เอาดีกว่า
อยากอิ่มแห้งในห้องเลย
มากระโดด เบาโตดจะอิ่มเลย
ไอ้ภาค ตูด
ภาคมาเด้อ ห้องน้องนัด
ไอ้ภาค
ส้มไปห้ากินบ่
ส้มส้มมะม่วง
อืม
ได้บ่
มะม่วงอย่างหวานนะ
หวานบ่ มันสุกเนาะ
อืม
โอเค ก็พี่น้องมันหวาน มะม่วงหวานเนาะ
โอ้
พอดีเลย เผ็ดนะ มือน้อยเอาเผ็ด
พ่อบนเฮ็ดอะ
เผ็ดอยู่แล้ว
เฮ็ดบ่
เป็นบ่ของน้อง แซ่บแซ่บ
ท้องอะไรกิน
มาภาคไปลมผู้สาวเลย นี่ผู้สาวแล้วเนาะเป็นแล้ว
โอ้เราเรียนจบมเจ็ดเลย
นี่ก็คือผู้สาวเลย
ผ่านบ้าง
อืม ร้อน หนังบอลลมมาก็หนังบางลม
มีกันเลยลม
บอลเจ็บท้องเลยค่ะ
อืมเป็นอยู่แค่ ที่เขา แล้วเขาอะไรเขาเขารู้จักความน้องนัทเนาะ ทอนกระด้างด้วยให้ มันเป็นคนล่างมันเป็นคนไล่ เขาหูความอยู่ อืมแซ่บเลย มองเห็นเนาะ หมักจนถมเด้อคุณนะครับ หมักว่า
อืม
สมหมักม่วง
น้อง โลกากินหมดแล้ว
นั่งอยู่ในเฮือนเขาบ่ได้อะไรบ่ ตอนนั่งอยู่ทางเฮือนมีบ่ครับ
ยังละ
ตอนนั่งอยู่ในเฮือนเขาบ่มีบ่
มาปักเนี่ย
อันเอาหนังกินให้เนี่ยน่ากินเลยนะ
อืม
เออมันก็ไปต่อเขากันเลยนั่นละป่ะ
เอาวะ
อืม
ข้าวก่อนกินส้มก่อน มันบ่เย็นเนาะ แต่เย็นๆไว้กัน นั่นแซ่บเนาะ
ฮอนเด้อเผ็ดเด้อ
อืม
เมื่อไปเอาหน่อยไป
กินกินกินเนาะ บ่เผ็ดกันว่ะ เนาะ
เผ็ด มีไม่น้อยลมทางนี้แห้งๆเย็นเย็น
บ่ บ่ นั่ง นั่งบ่ถึกหม่องเลยเหรอครับ
บักลม
อืม วันอาทิตย์ละซักเครื่องเด้อ เดี๋ยวก็จะลง ไปเฮ็ดของกินอยู่ป่าเขาหมด มันไปเฮ็ดอยู่เฮือนเจ้า แกง เนาะอยากเอาแกงหน่อไม้กินหมู พ่อเฮ็ดให้กินอยู่บ่ ผู้ชายเนาะเฮ็ดบ่เป็นดอกเนาะพ่อเจ้าเนาะ อยากบ่เลยแกงหน่อไม้ครับ ไก่หมูเนาะ ขายเอาอยู่พุ่นเด้อ ห้ามห้ามขึ้นมาได้มื้ออื่นน่ะเด้อ ข้อยลงพุ่นเด้อ มื้ออื่นเด้อซักเครื่องเด้อเจ้าเอ้ย แซ่บพี่น้องไว้ของเรา อืม มาน้องนัดมา
ก็หยอกไอ้ภาคขึ้น
อืม
ก็หยอกไอ้ภาคเอาไปลงมือดาว
มันหนาวแล้วแม่ลูกมันปาก
ปลาอะไรเป็นไง ไม่ใช่เลยหรือเปล่า
ขัวก่อน
ว่าอะไรวะ
เอากัน มันม่วงม่วงโอ้
คืออะไรแล้ว
ง่ายแหละมันแซ่บมันหวาน จะบอกว่าเอาหมากส้มๆเด้อ ส้มเขาอันจ้ะ
ไผ่ซื้อทำไม
ตลาด จ้ะ กิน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  ท้องเสียอีกใต้นะเนาะ เจ็บท้องเนี่ยกิน
ใช่ปะ
อันอยู่อยู่ป่ามันบ่ม่วนเนาะพรเนาะ เขาก็แยกเขาอยู่ป่าเนาะนะ
นี่ ภาวะหมวยเป็นอย่างที่เราแหละ
เงียบคือกันกับใครอยู่อยู่นี่ฮะเนาะ แม่นบ่ เขาผ่านอยากกินเนี่ยเขาก็บ่ได้กินแล้วอยู่ในป่าเนาะ อยากส่งอยากหยังก็บ่มีแม่นบ่อ่า
บ่มี
เขามาหาผัดเขาได้กินนั่นได้กินนี่ได้จำกระมวลอยู่ ได้กินเค้กได้กินหยังได้นะเค้กนะไอ้กุ้ง
อย่างที่เราแบบบ่เคยได้กินเนาะ
อืม เขาอยู่ป่าพี่น้องเขาก็บ่ม่วนไปอยู่ต้นเขา กินแล้วลูก
อืมค่ะ
กินแซ่บสบายมันเหมาะ มะม่วงมันกรอบเนาะ
มันเพื่อไปแล้ว
น้ำเย็นเรามีเลย
บ่มี
อืม เราเป็นเปลี่ยนไง
มันบ่สมเพิ่นแซ่บ
อืม
ข้าวคือเบอร์อะไรเขาอิ่มนะ
หาพันกีบไปซื้อมา อืมอืมมันหมักมันนี่เอาเนาะ หวานนั่นเลยฮะ <laughs> น้องนัดกันเลย <laughs> สมัครเลยพี่น้อง
เฮ็ด
เผ็ดบ่น้องนัด
คนท้องมันทางหมอเย็น อืม
ใช้เราบุเพชร
เนาะเพิ่นเอาบ่เผ็ด เป็นอะไรทอง เฮ็ดบ่ กินข้าวอิ่มแล้วก็มากินส้มอีกเด้อพี่น้องเด้อกินส้มอีก อืม อิ่มใจครับ
นี่เบอร์หมกม่วงแม่
น้องน้องคนละเปลี่ยนไง น้องคนละเปลี่ยน เดี๋ยวนี้ผัดอะไรกินนั่นกินนี่น้อยป่าผัดบ่ได้กินพี่น้องเขาก็ เขาก็มีคนเอาไปเนาะ
มาแล้ว
มาอยู่นี่ผัดข้าวแกงกินนั่นกินนี่
บริยาก
ของส้มของหวาน เอาน้ำทามปลาเขาก็กินตำ เป็นลุยใส่ลุยใส่กับตำแซ่บบ่ตำเอง หมักวะอืม เมื่อหนาเขาไปตำกินอยู่ ตำน้ำตาลแซ่บ
หมักน้ำหมักม่วงเนาะ
เอามาอีกอ่ะ
เออ ค่ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks ในเด้อจ้า
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆบ๊ายบายนี่แหละ
หวยโมกก็ไปก่อนแต่